และวันนี้ครับความเข้มข้นของรายการเส้นทางศักดิ์สิทธิ์นั้นมีมากมายนะครับบรรยากาศนะครับในการเนรมิตสถานที่ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นั้นบังเกิดเกิดขึ้นนะครับขอขอบพระคุณด้วยนะครับกับวงวิษณุนารยันใครก็ตามที่อยากจะนะครับติดต่อไปเพื่อสวดขอพรรับรองว่านะครับได้รับความสำเร็จแน่ติดต่ออาจารย์วีรศักดิ์นะครับศรีสะอาดได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับได้ขึ้นบอกคุณผู้ชมไปว่าหมายเลขโทรศัพท์อาจารย์วีรศักดิ์นะครับขึ้นหน้าจอนะครับบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเพื่อคุณผู้ชมท่านใดมีความศรัทธาวันนี้นะครับอาจารย์วีรศักดิ์ยกคณะมาทั้งชุดจัดเต็มจัดหนักนะครับเพื่อนะครับอาบัญชาองค์มหาเทพถวายองค์พระคเนศวรนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมท่านใดก็ตามแต่นะครับที่มีชีวิตอยู่ในช่วงของเบญจเพสนั้นย่อมจะมีอุปสรรคขวากหนามมากมายนะครับแต่ที่สำคัญนะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอาถรรพ์เบญจเพสนั้นจะมีผลต่อชีวิตอีกเยอะแยะทีเดียวนะครับแต่วันนี้ครับก่อนจะพูดถึงอาถรรพ์เบญจเพสนั้นนำคุณผู้ชมไปชมนะครับเรื่องราวต่างๆของคืนแห่งปาฏิหาริย์มหานวราตรีที่ศักดิ์สิทธิ์บรรยากาศที่เข้มขลังมากที่คุณอาร์ตจิรวงศ์นะครับได้บันทึกนะครับเรียงร้อยพลังส่งผ่านให้คุณผู้ชมชมได้อย่างเต็มที่ณบัดนี้ครับ ค่ำคืนแห่งความศักดิ์สิทธิ์บังเกิดขึ้นการเตรียมการของแต่ละคนที่มีความศรัทธาต่อองค์มหาเทพได้จัดดอกไม้เครื่องบวงสรวงสองเส้นทางของถนนสีลมถนนสาทร แยกเดโช ตลอดจนมเหสักเต็มค่ำคล้าไปด้วยผู้คนมากมายที่ตั้งจิตศรัทธาบูชาองค์มหาเทพและพระมหาอุมาเทวี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเส้นทางศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้รายการเส้นทางศักดิ์สิทธิ์โดยผมหมอหยองได้รับบัญชาองค์มหาเทพพระพิฆเนศวรมายืนอยู่ท่ามกลางถนนถนนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ถนนที่องค์มหาเทพโปรดประทานของศิษยานุศิษย์ทั่วแผ่นดินครับวันนี้เป็นค่ำคืนของนวราตรีค่ำคืนประวัติศาสตร์ที่วัดแขกศรีอุมาเทวีได้จัดพิธีสำคัญประจำปีครับเป็นพิธีของงานของพระแม่อุมาเทวีพระแม่ขององค์มหาเทพทั้งปวงครับและแน่นอนครับศิษยานุศิษย์และผู้ที่มีความศรัทธาทั่วแผ่นดินนะครับมาร่วมกันตั้งโต๊ะซุ้มบูชาทั้งหลายที่สำคัญหัวใจของทุกๆคนมาด้วยความศรัทธา มาอย่างรอคอยว่าปีละหนึ่งครั้งที่เขาจะได้เข้าเฝ้าองค์พระมหาศรีอุมาเทวีรวมกระทั่งองค์ขบวนซึ่งมีทั้งองค์พระคเนศวรองค์ขันธกุมารด้วยครับวันนี้รายการเส้นทางศักดิ์สิทธิ์จึงมารายงานบนถนนนี้ครับวันนี้อยู่ในถนนสี่แยกนะครับเดโชนั่นเองและจะเดินทางต่อไปมเหศักดิ์จนรอบไปสาทรและเวียนกลับมาที่วัดศรีอุมาเทวีนะครับความยิ่งใหญ่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมภาพและพิธีอันเข้มขลังได้เลยครับ
ณวาลาตรีค่ำคืนแห่งพลังมหาศรัทธา และนี่คือองค์มหาเทพนะครับพระพิฆเนศวรได้บัญชาให้ล่างทั้งหลายที่ถวายสักกะเทวาต่อองค์พระมหาศรีอุมาเทวีได้ลงมาเพื่อทำพิธีล้างถนนและทำพิธีเพื่อต่อรอรับเสด็จพระแม่ศรีอุมาเทวีที่เสด็จลงมาในค่ำคืนนี้ การสั่นกระดิ่งระฆังท่ามกลางร่างทั้งหลายที่ได้ถวายความภักดีต่อพระมหาศรีอุมาเทวีนั้นศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่มาก และร่างนี้นะครับก็ได้ทำพิธีในการที่จะเขาเรียกว่านะครับดื่มน้ำอันเป็นโอสถทิพย์นะครับ และนี่คือซุ้มอีกซุ้มหนึ่งนะครับของคุณนก Srichinda ที่เคยมาออกรายการของเส้นทางศักดิ์สิทธิ์นะครับจัดซุ้มปีนี้ถวายพระมหาศรีอุมาเทวียิ่งใหญ่มากครับสวยงามนะครับและกระยิบระยับมากเป็นการนำอารยธรรมของในอินเดียใต้หรือทมิฬนาดูนะครับยกมาตั้งไว้บนสี่แยกเดโช ผู้คนมากมายที่ร่วมเดินทางไปในที่นี้นะครับตั้งจิตตั้งใจสักการะมีคุณนก Srichinda คุณเดนะครับในวงการบันเทิงจะรู้จักคุณสมชายปรางสมบัติคุณยุคุณธรทิสารีคุณวลัยโคสิทธิ์คุณคุณสุทธิรัตน์กิ่งมณีและคุณทรงเดชนะครับรวมกระทั่งคุณนกขันทองคงเขตวานิชได้ร่วมในการกระทำพิธีนะครับนี่คือถนนสองเส้นทางนะครับคือเส้นทางถนนสีลมนะครับก่อนพระอาทิตย์จะอัสดงนะครับถึงเวลาที่พระมหาศรีอุมาเทวีและองค์คเนศวรมหาเทพจะเสด็จราชรถชักลากบนถนนเพื่อต้องการอำนวยพรให้ชัยแด่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายแต่ละซุ้มก็มีพิธีถวายอาราตีและทำพิธีในการนะเขาเรียกความสำเร็จและความเจริญอันยิ่งใหญ่ให้บังเกิดขึ้นอีกมากมายนะครับ บางคนบางท่านนะครับมีร่างหรือมีองค์เทพทิพย์อยู่ในตัว ก็ได้ลงพลังมาอย่างเต็มที่ในวันที่เขาทั้งหลายได้มาร่วมกันเพื่อลื่นเริงนะครับถวายการรับเสด็จองค์ศรีอุมาเทวีนวภควตี เมื่อพระอาทิตย์ตก ดนตรีปี่พาทย์เสียงบรรเลงเพลงกลองถวายรับเสด็จเริ่มขึ้นผู้คนนับเรือนแสน เนืองนองสองถนนและเส้นทาง ไม่น่าเชื่อปาฏิหาริย์บังเกิดก่อนที่ราชรถจะเสด็จออกจากวัดแขกศรีอุมาเทวีนั้นฝนตกอย่างหนักแล้วสลัดเม็ดสนิท คุณผู้ชมเห็นในภาพนะครับว่าสนิทมากนะครับสลัดเม็ดอย่างสนิทนะครับแล้วขบวนแห่นะครับที่เขาเรียกว่าจัดยิ่งใหญ่กว่าปีอื่นๆที่ผ่านมาหรือปีก่อนๆที่ผ่านมา มีขบวนของราชรถมหามณฑปถึงเก้านะครับมณฑปและเทวาลัยถึงเก้าพระองค์นำโดยองค์พระคเนศวร พระศรีอุมาเทวีขันธกุมารพระวิษณุพระกฤษณะ และองค์เทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงพร้อมทั้งล่างนะครับที่ลงองค์มหาเทพปีละหนึ่งครั้งในค่ำคืนแห่งนวราตรีนั่นเอง คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าจะมีนะครับผู้คนมากมายครับแน่นมากเลยนะครับนี่คือกระแสแห่งความศรัทธาแต่ละคนนั้นมาจากแต่ละส่วนของประเทศไทยในกรุงเทพมหานครปริมณฑลจากอีสานจากเหนือตะวันออกและตะวันตกมารวมชุมนุมกันด้วยพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ เสียงสวด กำยาน จุดถวาย และนี่คือร่างองค์ที่ลงนะครับเป็นองค์ร่างหนึ่งร่างเพราะว่าในวัดศรีอุมาเทวีปีนี้นะครับได้มีร่างนะครับที่ลงองค์เทพนะเพียงสามร่างเท่านั้นเองนะครับที่ออกมาโปรดนะครับศิษยานุศิษย์นี่ขบวนที่หนึ่งนะครับ ขบวนที่หนึ่งนั้นเสด็จผ่านก่อน นะครับ แล้วนำไปสู่ขบวนที่สอง นะครับ องค์ศรีอุมาภัควตี อันยิ่งใหญ่มากนะครับภาพที่คุณอาชิรวงศ์นั้นได้เจาะลึกไปถึงขบวนและก็ความต่อเนื่องนะครับโดยใช้มุมกล้องสองมุมกล้องที่นะครับเขาเรียกว่าสอดรับกันด้วยพลังทั้งหลายด้วยความตั้งใจโดยมีคุณขันทองนั้นช่วยเป็นผู้ช่วยนะครับนี่คือองค์ใหญ่นะครับที่ทุกคนรอคอยมากแล้วก็เสียงเปล่งถวายคำสวดนะครับ อย่างดังเกิกก้องไปหมดทุกซุ้มนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าไม่ใช่ยังมีเฉพาะคนแก่สูงอายุเด็กหนุ่มเด็กสาวเด็กวัยรุ่นที่นับถือศรัทธาองค์มหาเทพนะครับก็ไปรอคอยการรับเสด็จนะครับแล้วเนืองแน่นไปด้วยนะครับทุกคนก็มีทั้งถวายไฟถวายอารตีนี่คุณนกศรีนะครับใช่ไหมฮะคุณนก Srichinda หน้าซุ้มคุณนก Srichinda องค์ท่านก็เสด็จลงมานะครับแล้วก็กระทำพิธีอย่างมากอยู่หน้าซุ้มเลยนะครับเรียกว่าเต้นถวายและก็เต้นอำนวยพรให้ชัยด้วยนี่คือนะครับมหาเทวาของเทวาลัย องค์พระมหาสรัสวเทวีนะครับคือองค์ภาคหนึ่งของมหาศรีอุมาเทวีนั่นเองนะครับ นี่คือหน้าซุ้มของคุณนก Srichinda ใช่ไหมครับ ซึ่งแต่ละคนแต่ละท่านก็เริ่มนะครับเขาเรียกว่า จัดเต็ม จัดหนักนะครับเพื่อต้องการถวายการรับเสด็จนะครับ คุณผู้ชมดูผู้คนดีครับว่าสุดลูกหูลูกตาวันนี้รายการเส้นทางศักดิ์สิทธิ์นั้นนำภาพเรียกว่าถือว่าเป็นรายการที่ละเอียดที่สุดนะครับเพราะว่าเราไปรออยู่ตั้งแต่บ่ายสามโมงกว่าจะถึงสองยามนะครับจึงจะเสร็จการถ่ายทำแต่พิธียังไม่จบนะครับขบวนจะเสร็จสิ้นตอนตีสามนะครับซึ่งจบสิ้นหมดใครที่ได้ไปปีนี้ถือว่าโชคดีมากครับ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าความศรัทธาของคนเนี่ยครับที่ไปตั้งซุ้มเนี่ยดอกไม้เนี่ยนะผมเชื่อว่าราคาแล้วหลายล้านบาทที่เขาจัดกันแต่ละล้านแต่ละซุ้มบางล้านหมื่นบาทบางล้านสองหมื่นสามหมื่นรวมแล้วเนี่ยครับที่ตั้งอยู่หลายหลายซุ้มเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นซุ้มเขาเอาดอกไม้มาถวายเพราะถือว่าเขาสำเร็จและเขาศรัทธาวันนี้ได้เจาะด้วยครับเจาะสัมภาษณ์คนแต่ละคนที่เขามาว่าเขามาทำไม เขามาเพื่ออะไรเขาได้อะไรบ้างที่เขามานะครับหรือเขาไปแค่เลิงลื่นวันนั้นมิชัยนี่ก็ไปไหม อ๋อติดงานนะครับ
ครับมาปีนี้เป็นปีที่ห้าครับ
เอิญกล่าวว่าจะไปดูแขกเหมือนกัน
ค่ะแล้วทุกครั้งที่มาคือมาทำอะไรบ้างคะ
ก็มาตั้งโต๊ะถวายพระศรีมหาอุมาเทวีครับ เพราะว่าในบรรดากลุ่มเพื่อนๆก็จะศรัทธาในองค์พระแม่ท่านครับ
ก็สบายใจครับแล้วแบบเหมือนกับเราประสบความสำเร็จกับสิ่งนี้ค่อนข้างเยอะเราก็ทำถวายท่านทุกปีครับ
พระต้องต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้าเราไม่ถ้าเราทุกอย่างถ้าเราไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่กล้าทุ่มเทมาอย่างนี้ครับ
มีศรัทธาต่อพระแม่สูงมากแต่นี้ต่อศรัทธาต่อแม่เนี่ย ถือว่าท่านเป็นแม่นะ ถือว่าท่านเป็นแม่แต่ว่าเหมือนกับว่าเรามา ฉลองในงานที่แม่ท่านมาเยี่ยมมนุษย์มากกว่า
ก็เคยเจอครับอ่าอย่างเช่นด้านอุบัติเหตุเนี่ยก็แคล้วคลาดปลอดภัยหรือว่าเวลามีอุปสรรคมีปัญหาอะไรก็อธิษฐานขอพรท่าน ปัญหาอุปสรรคนั้นก็ผ่านพ้นไปได้โดยง่ายครับ
เยอะแยะครับเพราะว่าลุงเคยเป็นผู้คุมเรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนท์ลุงก็ไม่เชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราลุงไม่เชื่อในเรื่องผีสางเทวดาลุงก็ไป ขนาดลุงถมยิงผีตายผมลุงก็เอาตีนเขี่ยศพเลยบอกว่าถ้ามึงมึงมีจริงผีมีจริงคืนนี้หลอกกูนะผีก็หลอกเราเราก็ว่าเอ้ยมันมีจริงเว้ยพอเมียมาลงเจ้านะเราบอกว่าปูเอาเจ้ามาลงผมเจ้าเจ้าลงผมได้ผมถึงจะเชื่อก็ลงได้จริงๆครับ
คือที่บ้านเคยมีปัญหาครับอย่างอย่างที่เนี่ยเคยมีปัญหาแล้วเหมือนกับแบบว่าก็ ขอเคยขอท่านแล้วคือก็ได้อะครับก็เลยอธิษฐานว่าจะมาจัดให้ท่านทุกปีครับ
ความศรัทธาของพระองค์นะครับเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะครับพี่นกสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่นกเองนะครับภายใน สาม เดือน ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับจากการที่เป็นสถาปนิกประมาณ เจ็ด ปีนะครับจากวันนี้นะครับผมภายในแค่ สาม เดือนนะครับชีวิตได้กลับจากหลังมือนะครับกลายเป็นหน้ามือและทำให้ทุกคนรู้จักคำว่าของที่คุณภาพจากร้าน Srichinda นะครับ
ถ้ามีการฝันถึงพระแม่ในลักษณะที่ว่าได้ถวายงานการฝันถึงว่าแม่พระแม่มาประทานพรมักจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตแต่ว่าถ้ามีหนึ่งก็ถ้าฝันว่าพระแม่มาหาเฉยๆหรือว่ามามาโปรดเฉยๆโดยไม่มีการตรัสประทานพรหรือถวายงานใดต่อท่านเรามักจะมีเรื่องไม่ค่อยดี ทุกครั้ง
นั่นคือภาพและบรรยากาศนะครับแห่งความเข้มขลังและยิ่งใหญ่มากเมื่อค่ำคืน ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาณวราตรีศรีมหาอุมาเทวีในค่ำคืนที่ส่งพลังให้คุณผู้ชมอย่างเต็มที่และในค่ำคืนนั้นแหละครับที่องค์อาจารย์หมอหยองและองค์มหาเทพได้รับผ้ายันศักดิ์สิทธิ์มานะครับสี่ผืนครับนำผ้ายันศักดิ์สิทธิ์มามอบให้คุณผู้ชมด้วยใครอยากได้ขึ้นหน้าจอครับวันนี้นะครับอาจารย์วีรศักดิ์ศรีสะอาดก็ทำพิธีไล่สาธยายมนตราลงอย่างเต็มที่นะครับใครได้ไปใส่กรอบบูชาค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยครับสี่ผืนเท่านั้นชื่อนามสกุลส่ง เอส เอ็ม เอส มาด้วยการพิมพ์ เอส ที ตามด้วยชื่อนามสกุลและจังหวัดรับชมส่งมาที่ สี่สองสองหนึ่งหกศูนย์หก นะครับและขอย้ำว่าใครที่อยากจะไปงานไหว้ครูมหาเทพที่อาจารย์หมอหยองจัดเต็มจัดหนักที่สโมสรทหารบกนะครับขึ้นหน้าจอหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า สี่ หก ศูนย์ รีบติดต่อมาด่วนนะครับก่อนจะหมดเพราะรับจำนวนจำกัดครับช่วงหน้านะครับเป็นช่วงสำคัญมากเพราะวันนี้องค์มหาเทพนั้นได้รับการสาธยายมนตราแล้วจะลงมาตอบ เอส เอ็ม เอส ก่อนครับเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นที่มีความข้องใจกับปัญหาทุกอย่างวันนี้เราจะข้ามผ่านอุปสรรคได้ด้วยพลังแห่งความศรัทธาองค์มหาเทพพักแป๊บเดียวครับ